สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะพาน้องๆทุกคนมาเฉลยข้อสอบเข้าเตรียมอุดมปี หกสิบห้า ที่เพิ่งสอบผ่านกันมาล่าสุดเลยครับผมกับเรื่องของอะไรสมการเนาะกับเรื่องของสมการกันสักสองข้อแล้วกันเนาะอ่ะมาดูกันอ่านโจทย์เลย โจทย์บอกว่าอะไรครับกำหนดให้ x y เป็นจำนวนเต็มบวกอ่าขีดเส้นใต้ไปทุกครั้งเนอะเขาให้อะไรมาก็ขีดไป สมการแรกเขาบอกว่าตัวนี้ครับสมการแรกก็บอกว่า x y บวก x เนี่ยบวก y เท่ากับ สี่สิบเจ็ด เราก็ไปสมการที่หนึ่งไปไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร ต่อมาดูครับตรงนี้เฮ้ย x กำลังสองตัวนี้เห็นไหม x กำลังสอง y x y กำลังสองมันมีตัวร่วมนี่นาถ้ามีตัวร่วมพี่เบิร์ดดึงตัวร่วมออกมาก่อนครับตัวนี้ก็จะเป็นอะไรดีดึงตัวร่วมออกมาดึง x ออกมาดึง y ออกมาข้างในตัวนี้มันมี x สองตัวเห็นป่ะกำลังสองมันก็เลยเหลือตัวเดียวก็เหลือเหลือ x y ตัวนี้ดึงออกมาแล้วก็หมดไปแสดงว่าข้างหน้าเหลือ x อย่างเดียวโอเคบวกครับข้างหลังครับดึง x ออกมา x หมด y มีสองตัวก็เหลือ y ตัวเดียวได้เท่ากับสี่หกสองแบบนี้โอเคไหมอ่ะพอได้ตรงนี้ปุ๊บไม่รู้เอาไว้ทำอะไรเก็บไว้ก่อนอืมเห็นไหมเห็นไหมแต่ทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยพี่เราอยากดึงตรงนี้ร่วมได้ไหมเห็นไหม y ไปตัวร่วมเราก็เลยดึง y ตัวนี้ออกมาครับดึง y ตัวนี้ออกมามันก็จะเหลือ x ถูกปะสองตัวนี้นะสองตัวนี้นะดึงออกมาข้างหน้าเหลือ x ข้างหลังก็เหลือหนึ่งก็เป็นบวกหนึ่งแบบนี้แล้วมันมี x แบบนี้เท่ากับสี่สิบเจ็ดแบบนี้เห็นปะทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยทำไงต่ออ่ะเราเห็นตรงนี้ครับ x บวกหนึ่งพี่เบิร์ดก็เลยบอกว่าพี่ใส่หนึ่งไปตรงนี้แล้วกันน้องบอกว่าเอาพี่ใส่หนึ่งดื้อๆอย่างนี้ได้เลยเหรออ้าวก็ถ้าเราบวกไปฝั่งซ้ายบวกหนึ่งฝั่งขวาก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งเข้าไปทั้งคู่ก็คือว่าเท่ากันเห็นปะไอ้ตรงนี้มันต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงนะว่าว่าเราจะประยุกต์ยังไงอ่ะพอมีบวกหนึ่งแล้วครับบวกหนึ่งตรงนี้ตัวนี้มีบวกหนึ่งแล้วพี่ดึง x บวกหนึ่งตรงนี้ออกมาข้างหน้าก็เลยเหลือ y ข้างหลังก็เลยเหลือหนึ่งอ่ะไม่เชื่อกระจายเข้าไปดูครับ x บวกหนึ่งคูณ y ก็เป็นไอ้ก้อนนี้เห็นปะแล้วก็ x บวกหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นไอ้ก้อนนี้แสดงว่าเท่าเดิมสี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งคือสี่สิบแปดครับเออเห็นไหมประยุกต์ไหมประยุกต์ไหมต่อไปครับเราก็ดูครับเฮ้ยพี่ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราทำจริงๆเนี่ยมันติดทั้ง x ทั้ง y เนี่ยมันเสียเวลาเราก็ต้องใช้เซนส์นิดนึงครับอะไรคูณกันได้สี่สิบแปด x บวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับแปดแสดงว่า x เท่ากับเจ็ด y บวกหนึ่งเท่ากับหกแสดงว่า y เท่ากับห้าเราก็จะได้เป็นสามสิบห้าถูกปะสามสิบห้าแล้วก็ x บวก y ก็จะเป็นสิบสองดูครับดูครับลงท้ายปุ๊บเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางเป็นสี่หกสองโอเคปะต่อมาต่อมา x มากกว่า y เราจะได้ว่า x บวกหนึ่ง เท่ากับสิบสองเพราะฉะนั้นแล้ว x เราก็จะเป็นสิบเอ็ดแบบนี้ โอเค y บวกหนึ่งครับเท่ากับสี่แสดงว่า y เท่ากับสามแบบนี้ โอเคแล้วเราเอาตรงนี้เข้ามาแทนครับ x คูณ y อ่ะ x คูณ y ลองเช็คดูสิบเอ็ดคูณสามก็เป็นสามสิบสามครับ แล้วก็ x บวก y ครับก็จะเป็นสิบเอ็ดบวกสามก็จะเป็นสิบสี่แบบนี้อ่าเราก็เช็คเลยสิบสี่คูณกับสามสิบสามได้หนึ่งได้สองได้สามได้สามได้สิบสองแบบนี้สองเป็นห้าเป็นหกเนาะแล้วก็เป็นสี่อ่าแสดงว่าเป็นสี่หกสองจริงๆเห็นปะพอเป็นสี่หกสองจริงก็แทบจะตอบแล้วครับเนี่ย โจทย์ถาม x กำลังสองลบ y กำลังสองอ่ะเพราะฉะนั้นครับ อืม x กำลังสองลบ y กำลังสอง x คือสิบเอ็ด y คือสามถูกปะจริงๆใครไปใช้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็ได้นะแต่ว่าเลขมันไม่เยอะก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับ อ่า x กำลังสองก็เป็นสิบเอ็ดกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด y กำลังสองก็คือสามกำลังสองคือเก้าลบกันก็จะได้เป็นหนึ่ง หนึ่ง สองนั่นเองอ่ะข้อนี้ก็ตอบหนึ่งร้อยสิบสอง ง่ายปะ ไม่ยากเนาะไม่ยากถ้าใครไปบ้าจี้หาสมการออกมาก็วุ่นวายแล้วก็หายากด้วยนั่นเองโอเคอ่ะเราไปทำกันอีกสักหนึ่งข้อครับผมอ่ะก่อนที่จะไปดูอีกข้อหนึ่งครับใครที่สนใจ อ่าเป็นคอร์สติวสดนะไม่ว่าจะเป็นสอบเข้าเตรียมทหารสอบเข้าเตรียมอุดมสอบเข้ามหิดลเนี่ยก็ inbox มาพูดคุยกันได้ครับผมก็จะมีการติวสดสอนเป็นส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวหรือจะเป็นกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวคุยรายละเอียดกับพี่เบิร์ดหลังแม่ หลังหลังไมค์ไม่ใช่หลังแม่หลังไมค์ได้เลยครับผมโอเค ข้อนี้บอกเลยว่าใครทำเป็นก็แป๊บเดียว ใครทำไม่เป็นก็ยาวไปเหมือนกันครับผมอ่ะมาดูกัน หนึ่งหารไอ้ก้อนนี้หนึ่งหารก้อนนี้สองหารก้อนนี้เท่ากับศูนย์ a b เป็นรากของสมการรากแสดงว่าเป็นคำตอบโอเคไหม เราบอกว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้มันคล้ายๆกันไหม สิบห้า x สิบห้า x สิบห้า x คล้ายๆกัน พี่ก็เลยบอกว่าพี่ให้ไอ้ทั้งก้อนเนี่ยเป็น a ไปเลย มันก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วน a เออดูง่ายขึ้นเนาะ หารด้วยหนึ่งส่วนครับตรงนี้ตัวนี้เป็นลบสิบเก้าลบสิบเก้าทำยังไงถึงเป็นลบสามสิบเก้าก็ต้องลบไปอีกยี่สิบนั่นเอง ก็จะเป็น a ลบยี่สิบถูกปะก็คือลบสิบเก้าลบอีกยี่สิบก็คือลบสามสิบเก้าเนาะ โอเคไหม ลบคือลบครับแล้วก็สองครับหารด้วยตัวนี้ ก็คือ a ลบสิบเก้าครับทำยังไงถึงจะเป็นลบสี่สิบเก้าก็ต้องลบเพิ่มไปสามสิบนั่นเอง เท่ากับศูนย์แบบนี้ แล้วก็คิดเหมือนการแก้แก้ตัวเลขที่ติดเศษส่วนปกติเนาะก็คอรนอเลยครับเอาไอ้ตรงนี้สามตัวนี้คูณตลอดตัวนี้มี a แล้วก็เอาอีกสองตัวนี้คูณกันก็จะเป็น a ลบยี่สิบคูณด้วย a ลบสามสิบ ได้มาแล้วตัวแรกถูกปะ ตัวนี้เป็นส่วนก็เอาอีกสองตัวนี้คูณกัน ก็จะเป็น a คูณด้วย a ลบสามสิบ ตัวนี้เป็นส่วนเราก็เอาไอ้สองตัวนี้คูณกัน แล้วข้างหน้าเขามีสองก็เป็นสองด้วยเนาะแล้วก็ a แล้วก็ a ลบยี่สิบแบบนี้ เท่ากับศูนย์ โอเคป่ะเราคูณตลอดไปเลยนะ เรากระจายเข้าไปครับตัวนี้ก็จะเป็น a กำลังสองเนาะใกล้ก็เป็นลบยี่สิบ a ไกลก็เป็นลบสามสิบ a รวมกันก็เป็นลบห้าสิบ a ต้องออกมาแบบนี้ให้ได้นะแล้วก็ลบลบเป็นบวกได้หกร้อยครับ บวกด้วย a กำลังสองแล้วก็ลบสามสิบ a อ่ะเอาลบสอง a กระจายเข้าไปเป็นลบสอง a กำลังสองลบลบเป็นบวก แล้วเราก็จะได้สองคูณยี่สิบก็เป็นสี่สิบก็จะเป็น สี่สิบ a แบบนี้เท่ากับศูนย์อืมต้องทำได้แบบนี้นะมันจะได้เร็วขึ้น a กำลังสอง a กำลังสองรวมกันเป็น สอง a กำลังสองเจ้าก็ตัวนี้หายไป ตัวไหนติด a ตัวนี้ติด a รวมกันเป็นลบ แปดสิบ a เนาะ แล้วก็ย้ายไปฝั่งนี้เป็น แปดสิบ a ย้ายตัวนี้มาลบก็เป็น สี่สิบ a แสดงว่าได้ สี่สิบ a ถูกปะแล้วฝั่งนี้เหลือหกร้อย ตัวเลขมีหกร้อยอย่างเดียวนี่นะถูกปะเพราะฉะนั้น สี่สิบ a เท่ากับหกร้อยครับตัด a ก็จะเป็นเท่ากับสิบห้า แต่เราเอาสิบห้ามาเกี่ยวข้องเป็นคำตอบไหมไม่ใช่ถูกปะเพราะว่า a คืออะไรครับ a ก็คือไอ้ก้อนนี้ อ่ะเราก็แปลงร่างกลับมา x กำลังสอง ลบ สิบห้า x แล้วก็ลบด้วยสิบเก้า เท่ากับสิบห้าเห็นปะตัวนี้คือ a โอเค ก็แก้สมการอีกรอบหนึ่งครับก็จะเป็น x กำลังสองลบ สิบห้า x แล้วก็ย้ายสิบห้ามาลบก็เป็นลบสามสิบสี่ เท่ากับศูนย์ x กับ x ก็เป็นสิบเจ็ดกับสอง เนาะตัวนี้เป็นลบตัวนี้เป็นบวก แสดงว่า x ก็เท่ากับลบสองกับสิบเจ็ด แก้สมการพี่ไม่ห่วงนะ น้องๆทุกคนทำได้อยู่แล้ว มาดูเงื่อนไขครับเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า a น้อยกว่า b อ่ะ a น้อยกว่า b แสดงว่าตัวนี้เป็น a ตัวนี้เป็น b โอเค โจทย์อยากได้ว่า สอง a บวก b เพราะฉะนั้นครับ สอง a บวก b ก็จะเป็นเท่ากับ สอง a คือลบสอง แล้วก็บวก b คือบวกสิบเจ็ด ตัวนี้รวมกันก็เป็นลบสี่ถูกปะแล้วก็บวกสิบเจ็ดก็จะได้เป็นสิบสามนั่นเอง โอเคไหมโอเคไหม เคลียร์เนาะไม่มีปัญหาง่ายๆสบายๆสองข้อครับข้อสอบเตรียมอุดมปีหกสิบห้าถ้าเข้าใจวิธีการคิดวิธีการจัดรูปวิธีการเปลี่ยนตัวแปร ต่างๆเนี่ยอันนี้อันนี้ใช้เทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรเนาะอันนี้ก็ใช้เทคนิคการจัดรูปเข้าไปให้มันง่ายขึ้นเนาะใครที่สนใจติวเข้มไม่ว่าจะสอบสนามไหนนะสอบเพิ่มเกรดมหนึ่งถึงมหกสอบเข้ามหนึ่งสอบเข้ามสี่อ่าเตรียมทหารเตรียมอุดมหรือว่าสอบเข้ามหาลัยก็สนใจก็ inbox มาพูดคุยแล้วก็มาลุยไปด้วยกันครับผมโอเคคลิปนี้พี่เบิร์ตเอาข้อสอบดีๆมาแบ่งปันประมาณนี้ครับวันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ